ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวสกินใหม่ของ Yan กันนะครับหลายคนขอมาว่าอยากเห็นสกินในเกมนะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับตอนนี้ผมได้บัตรเช่าจากทาง Garena มาแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นโมเดลนะฮะก่อนจะไปดูสกินนะครับเราก็มาดูวิธีรับกันก่อนนะครับวิธีรับนะครับให้เรานะครับไปที่มุมบนขวามือนะครับจะมีคำว่าสกินฟรีแล้วก็มีรูปของ Yan อยู่นะครับกดเข้าไปเลยครับกิจกรรมนี้นะครับมีชื่อว่าร้านขนมไหว้พระจันทร์ของ Yan นะครับกิจกรรมจะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับโดยเรานะครับต้องทำการสะสมขนมไหว้พระจันทร์นะครับให้ครบ 25 ชิ้น แค่นี้นะครับง่ายๆนะฮะ ในการจะสะสมขนมนะครับเราก็ต้องมาหาวัตถุดิบในการทำขนมกันก่อนนะครับเนี่ย นี่ครับก็จะมีเก็บจากนี่ครับภารกิจนะครับเป็นล็อกอินรายวันนะครับเล่นโหมด5หรือจัดอันดับนะครับแล้วก็ชนะโหมด5หรือจัดอันดับ1เกมนะครับกดรับเลยครับ นี่ครับวัตถุดิบนะฮะ นี่ครับยืนยันครับปุ๊บ นี่ฮะ แล้วก็หาได้จากการแชร์นะครับการแชร์เราสามารถใช้ ID เก่า ID สำรองนะครับเข้ามาแชร์อาหารให้ ID หลักได้นะครับตรงนี้นะครับกดแชร์นะครับสร้างโค้ดนะครับแล้วก็ไปกรอกนะฮะกรอกก็กรอกตรงนี้นะครับ รับวัตถุดิบนะครับเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้นะครับกรอกได้วันละ1โค้ดนะครับ ง่ายๆนะครับแล้วก็สามารถหาได้จาก ใช้เงินนะครับซื้อนะครับเป็นเงินขนมไหว้พระจันทร์นะครับเมื่อเราทำขนมเสร็จอ่ะมันจะมีเงินมาให้นะครับเนี่ย นี่ครับสามารถสับเปลี่ยนได้ครับว่าต้องการอันไหนครับ ง่ายๆกิจกรรมนี้ไม่ยากได้ทุกคนแน่นอนครับ กดคำว่าทำขนมครับปุ๊บ นี่ครับ1ชิ้นยืนยันครับ แล้วก็ทำขนมต่อปุ๊บอีก1ชิ้นยืนยันครับ นะฮะแล้วก็นี่ครับปุ๊บทำขนมอีกปุ๊บ นี่ครับ กดทำต่อไปเลยฮะ3ชิ้น พอเรานะครับทำขนมเสร็จนะครับให้เราไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้านะครับถึงจะขึ้นนี่นะครับ1ครั้ง2ครั้งจนถึง25ครั้งนะครับออเดอร์นะครับดูได้จากมุมบนขวามือนะครับเห็นไหมครับจะมีคำว่าเลข เหลือเวลาอีก4ชั่วโมง14นาที56วินะครับ ออเดอร์ก็ตามนี้นะครับนี่ฮะตอนนี้ไม่มีออเดอร์ก็ส่งไม่ได้นะครับหลายคนไม่ต้องงงนะครับ ถ้าเราไม่มีออเดอร์ตามนี้มันก็จะไม่สามารถส่งได้นะครับ เนี่ยก็ต้องรอวนมานะครับต้องรอ ไอเนี่ย เวลานะครับหมดก็มันจะเปลี่ยนขนมไปนะครับเราก็กดส่งอีกทีนะครับแต่ว่านะครับถ้าหากมีออเดอร์ตรงตามที่เราทำขนมไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าส่งขนมได้เลยครับเนี่ยอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมทดลองให้ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับทุกคน ยืนยันครับ นี่นะครับง่ายๆออเดอร์ นี่ครับมันจะขึ้นเลข2ละข้างล่างเห็นไหมครับ จนถึง25ครั้งอ่ะส่งอ่ะ25ชิ้นนะครับประมาณนี้ไม่ยากกิจกรรมนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมมาทำกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูสกินใหม่ของ Yan ในเกมดีกว่านะครับส่วนใครนะครับอยากมี ID เกม RV นะครับ Player สกินไลน์ก็ได้ไปได้ที่เพจแอดมินต้น TP7 นะครับของจริงต้นติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะฮะ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่ 1 ครับ นี่ครับฟาด skill 2ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ ultimate ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับในการมารีวิวสกินใหม่ของ Yan นะครับยังไงก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันนะครับสวัสดีครับ